แกะกล่องพัสดุ อันนี้จะเป็น รูปถ่ายกลางแจ้งครับปี 2539หลวงพ่อกวย รายการนี้ได้มาจากพี่ในสายท่านหนึ่งนะครับ แต่โอนตังจ่ายจบเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาถึง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ปั๊มยันตาวัดยังติดอยู่เลยนะ ก็ พี่ๆท่านใดที่พระหลวงพ่อกวยอยากออกอยากแบ่งปันนะครับสามารถส่งมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะ ขอบคุณครับ